บทนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสีกันสักนิดหน่อยนะครับ เป็นการปูพื้นฐานไม่ลงลึกมากนักเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องสีแล้วสิ่งที่ มันสัมพันธ์กันกับเรื่องสีอย่างมากนั่นก็คือเรื่องของเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์เองในปัจจุบันนี้มันจะสามารถรองรับสีได้อยู่ที่ สิบหก ล้านกว่าสีนะครับ โดยประมาณนะครับ ซึ่งบางยี่ห้อเท่านั้นเองที่มันจะรองรับได้มากกว่านั้น ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเบราว์เซอร์มารองรับได้จำนวนสีประมาณเท่านี้ สิ่งที่เราจะเขียนนะฮะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงอะไรให้มากกว่านั้น ฉะนั้นรูปแบบที่เราจะ กำหนดค่าหรือระบุสีลงไปนะฮะโดยปกติมันอยู่เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ แปด บิตเท่านั้น ในที่นี้สีที่เราจะใช้กันมันก็คือ red green blue มีทั้งหมด สาม สีแม่สีสำคัญนะครับ สีอื่นๆมันก็คือการเกิดจากการผสมสีกันระหว่าง สาม สีนี้ รูปแบบในการนิยมใช้ในเรื่องของงานเว็บนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันดูครับ ผมเริ่มต้นจากสร้างเว็บเพจขึ้นมา เป็นชื่อใหม่เลยอันหนึ่งเลยนะฮะ นั่นก็คือ color จุด เอช ที เอ็ม แอล ใน วี เอส Code มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ตามนี้เลยนะ วิธีที่หนึ่งครับที่เราจะนิยมใช้มัน นั่นก็คือการระบุสีลงไปเลย ในที่นี้ผมจะลองมาทดสอบด้วยการเขียน div สักตัวหนึ่งนะฮะ เขียนสไตล์ใส่ตรงนี้ div width สามร้อยดีกว่า ผมกำหนด background ลงไปนะครับ เช่นสีแดง เราไปเปิดดูที่เบราว์เซอร์ครับ มันก็จะเกิดสีแดงขึ้นมา การเขียนลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือการเขียนแบบโดยใช้เลขฐาน สิบหก จริงๆแล้วอันที่หนึ่งเนี่ยฮะ ผมอยากจะให้ว่า เราสามารถระบุเป็นชื่อได้เลยก็คือ red ครับ นี่คือตัวอย่างสำหรับในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบที่สองครับ นั่นก็คือโดยใช้เลขฐาน สิบหก ตัวอย่างก็ตามนี้เลยนะครับ ผม refresh ฮะ เขียนเพิ่มเติมหน่อยเดี๋ยวมันจะ demo ดู ผมย่อ high ลงมานะครับ เพื่อที่จะได้ดูอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติด margin bottom สักนิดหนึ่งนะฮะสัก ห้าพอละ ห้าพิกเซล เพื่อจะได้แบ่งสัดส่วนรู้ว่าอะไรคืออะไรนะฮะ พอได้นะครับ จะมองเห็นชัดหรือเปล่าผมเปลี่ยนเป็น color แล้วก็อ่ะ color สีขาว น่าจะมองเห็นชัดขึ้นแล้วครับ อันนี้แบบที่สาม ก็คือโดยใช้แบบฟังก์ชัน อาร์ จี บี อันนี้นะฮะ ที่สี่ครับ ก็เป็น อาร์ จี บี เอ นะฮะ ใกล้เคียงกัน อันที่ห้าครับ โดยใช้แบบโมเดลสี H S L แต่ละตัวมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะฮะซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ ในรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยเราระบุโดยตรงไปเลย Red Green Blue ข้อดีของมันก็คือเราจะเข้าใจง่ายนะครับ มองเห็นเราจะรู้ได้ได้เลยทันทีนะครับว่าอันนี้คือสีแดง สีเขียว สีเหลือง แต่ว่าชื่อสีโดยตรงนะฮะ ที่เป็นภาษาอังกฤษมันมีไม่ครอบคลุม ไม่ครอบคลุมทุกสี ฉะนั้นความละเอียดในการใช้งานเนี่ยมันก็จะน้อยลงไป แต่ถ้าเผื่อสมมุติเราต้องการเพียงแค่โทนสีหลักๆเลยนะฮะให้ใช้ตัวนี้ก็จะเหมาะสมดีนะฮะ แบบที่สองครับใช้แบบเลขฐาน สิบหก ตัวนี้จะครอบคลุมเลย สองร้อยห้าสิบหก สี Red Green Blue และถือเป็นรูปแบบที่โปรแกรมเมอร์หลายๆคนนิยมเขียนกัน แล้วก็ในรูปแบบนี้เขาจะนิยมใช้กันในงานเขียนโปรแกรมอื่นๆด้วยซ้ำไปนะฮะไม่ใช่เฉพาะการเขียนเรื่องของเว็บเพจครับ ส่วนแบบที่สามนะครับก็คือใช้ในแบบเรื่องของ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างอ่านเข้าใจง่ายกว่าในแบบที่สองนะครับ เพราะว่า จากที่ทุกท่านเห็นนะครับ Red Green Blue นะฮะ สามตำแหน่งเนี้ย สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ซึ่งมันอยู่ที่ทั้งหมดนะฮะ สองร้อยห้าสิบหก ค่าด้วยกัน ก็คือจาก ศูนย์ จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า Red นะฮะ สองร้อยห้าสิบหก สี Green สองร้อยห้าสิบหก สี แล้วก็ Blue สองร้อยห้าสิบหก สี เกิดจากการผสมสีกัน ครับ ถ้าเผื่อเราต้องการให้สีไหน อ่อนหรือแก่นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปได้ รูปแบบที่สองกับรูปแบบที่สามครับ เราจะสามารถเห็นได้อย่าง ค่อนข้างบ่อยทีเดียว และก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบที่สี่ เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเป็นการเขียนฟังก์ชันโดยใช้ฟังก์ชัน อาร์ จี บี เอ ก็คือเพิ่ม A เข้ามา นั่นก็คือเรื่องของ Alpha มันเป็นความโปร่งใสนะฮะ Red Green Blue เหมือนกัน แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็คือ Alpha มันมี เราสามารถเล่นได้ก็คือ ศูนย์ จนถึง หนึ่ง นะฮะ อย่างเช่น ศูนย์จุดห้า ผม refresh นะครับ มันจะทำให้ ค่าสีเนี่ยมันโปร่ง แต่มันยังคงเป็นสีแดง เพียงแต่ว่ามันโปร่งใสนะฮะ โปร่งใสกว่า งานเว็บบางบางที่นะครับ บางเว็บเพจเนี่ยก็สามารถที่จะ มาเล่นเกี่ยวกับตรงนี้ได้ ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจทีเดียว และมีอีกรูปแบบสีหนึ่งก็คือในรูปแบบที่ห้าครับ นั่นก็คือ เอช เอส แอล เรื่องของ เอช เอส แอล นะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยมันคือ Hue ก็คือเรื่องของเฉดสี เฉดสีก็คือ Red Green Blue นะฮะที่เรารู้จักกันนี่แหละครับ แล้วก็ตัวที่สองครับมันก็คือ saturation ก็คือเรื่องของความอิ่มตัวของสี แล้วก็ตัวที่สามก็คือ lightness ก็คือความสว่างของสี ผมอธิบายเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับว่า hue ก็คือตัวแรกเนี่ยค่าตัวแรกมันอยู่ที่ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ จริงๆอาจจะบอกว่าเป็นศูนย์จนถึงสามร้อยห้าสิบเก้าก็ได้ เพราะว่าค่าศูนย์กับค่าสามร้อยหกสิบเนี่ยมันคือสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ มันคือสีเขียว ส่วนสองร้อยสี่สิบเนี่ยมันคือสีน้ำเงิน การใช้สีด้วยรูปแบบนี้จริงๆแล้วผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีได้ง่าย การผสมสีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรูปแบบการใช้ เอช เอส แอล เนี่ย ในรูปแบบนี้เนี่ย มันคือการทำสีให้มันมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งดีกว่าของ เอ่อ อาร์ จี บี หรือจะเป็นเรื่องของการใช้ฐาน สิบหก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เนื้อหาของเอ่อคลิปนี้นะครับของคอร์สนี้เนี่ยผมอยากจะครอบคลุมอยู่ที่สามตัวนี้เท่านั้น งานที่เราจะใช้หลักๆคือสามตัวนี้เท่านั้น แต่ถ้าเผื่อทุกท่านนะครับ สามารถที่จะเพิ่มเติมมีเวลาศึกษานะฮะผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย เสียเวลาสักนิดเนี่ยลองศึกษาสองตัวนี้เพิ่มเติม มันน่าจะใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ ลงลึกเข้าใจเรื่องของสีมากขึ้น